ผู้รับใบอนุญาต
ที่โรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคม ตำบลจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ดร.สวัสดิ์สุทธิอาคาร อดีตประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ทรงคุณวุฒิกรรมาธิการการตำรวจ และกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาปัญหาการใช้ที่ดิน และการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน สภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยรุ่นที่ สิบสอง ซึ่งมีนักเรียนสายชั้นประถมวัยปีที่ สาม รับมอบวุฒิบัตรจำนวน ห้าสิบ คน ระหว่างพิธีมอบวุฒิบัตรพระสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถา โดยมีพระครูกิตติสารพิมลเจ้าอาวาสวัดคูเดื่อเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบัณฑิตน้อย ในการศึกษาต่อชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งต่อไป ดร.สวัสดิ์สุทธิอาคารอดีตประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ทรงคุณวุฒิกรรมาธิการการตำรวจและกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาปัญหาการใช้ที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าการจัดพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยในครั้งนี้เพื่อที่จะให้เด็กได้มีการพัฒนาเพื่อซึมซับการเรียนการศึกษาและเพื่อให้เด็กๆได้มองอนาคตว่าเมื่อโตขึ้นจะต้องมีความคิดมีความพยายามอย่างมุ่งมั่นที่จะทำการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นซึ่งเป็นเป้าหมายของผู้ปกครองและเป็นนโยบายของทางรัฐบาลอีกด้วยครูอาจารย์ที่สอนในโรงเรียนแห่งนี้ต้องสำเร็จการศึกษาอย่างน้อยระดับปริญญาตรีด้านประถมวัยแม้แต่พระครูกิตติสารพิมลเจ้าอาวาสวัดคูเดื่อก็จบการศึกษาปริญญาโทด้านการศึกษาเช่นกันเพราะฉะนั้นในวันนี้จะเป็นวันที่ทำให้เด็กๆได้เกิดจินตนาการความรู้สึกที่เป็นเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพของชาติบ้านเมืองสืบไปสำหรับโรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคมก่อตั้งอยู่ในวัดคูเดื่อบ้านคูเดื่อเทศบาลเมืองจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตรงกับวันพุธแรม สิบสาม ค่ำเดือน เจ็ด ซึ่งเป็นปีอธิกามาสหรือแปดสองหนขออนุญาตจัดตั้งพระครูกิติสารพิมลเจ้าอาวาสวัดคูเดื่อรูปปัจจุบันโดยได้พัฒนาต่อยอดจากศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดคูเดื่อที่มีอยู่ก่อนหน้านี้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาระดับประถมวัย อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม ประเภทสามัญศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนภูมิภาคอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี
สวยท่านก็สวย
เจริญพร วันนี้ทางวัดโรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคม ก็ได้มีโอกาสได้ จัดมอบที่วัด มอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยให้กับ นักเรียนโรงเรียน อนุบาลสามของโรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคม จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับเด็กนักเรียน ที่จะจบ การเริ่มต้นชีวิตของการศึกษาก็คือระดับอนุบาล เพราะฉะนั้นการจัด กิจกรรมตรงนี้ก็เพื่อที่จะ เป็นแนวทางที่ เขาจะเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาเพื่อที่เขาจะได้มีความมุ่งมั่นมีความมุมานะ ที่จะ ได้นำไป ศึกษาให้ให้สำเร็จปริญญาตรีและระดับสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นความสำคัญของ การจัดการศึกษาให้ เด็กๆให้ลูกๆไม่ว่าจะเป็นเด็ก ที่ด้อยโอกาสหรือมีโอกาสแต่ทางโรงเรียนวัดคูเดื่อวิทยาคมของเราก็จะพยายามจัด ให้ขวัญกำลังใจทั้งเด็กและผู้ปกครองให้ดีที่สุดทุกๆรุ่นที่ผ่านมาก็ได้จัดให้ทุกปีปีนี้เป็นปีที่สิบสองเป็นรุ่นที่สิบสองแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณ ท่านดอกเตอร์สวัสดิ์สุทธิอาคารท่านดอกเตอร์ไขนภาสุทธิอาคาร และผู้มีส่วนร่วมสนับสนุนมอบทุนการศึกษา โดยเฉพาะ คุณแม่ทองเล็กไม้ตราวัฒนา เป็นผู้สำคัญอีกท่านหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการ มอบทุนการศึกษา ด้วยดีตลอดมาเกือบทุกปีเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้จึงขอ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ช่วยให้กิจกรรมนี้ดำเนินมาด้วยความเรียบร้อยด้วยดีสมบูรณ์ทุกประการก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกๆท่านตลอดไปเทอญขอเจริญพร
ครับก่อนอื่นขอขอกราบ นมัสการ พระคุณเจ้า หลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัด บ้านคูเดื่อผู้อำนวยการโรงเรียน
ครับอันนี้
วัดคูเดื่อท่านพระครูกิติสารพิมล ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ที่ได้มี
ครบเสร็จแล้วเนาะ
โอกาสได้มาเป็น ประธานในการมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยให้กับโรงเรียนวัดคูเดื่ออีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการ สร้างจิตนิสัยที่รักการเรียนของเด็กนักเรียนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคูเดื่อตามที่กล่าวไปแล้วที่ท่านได้มีจิตมีเมตตากรุณาได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นนะครับเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับนักเรียนนะครับซึ่งสำเร็จชั้นประถมวัยที่สามได้รับวุฒิบัตรหรือเรียกว่าบัณฑิตน้อยผู้ปกครองเองก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เห็นบุตรหลานของตนเอง มีความได้รับความสำเร็จนะครับก็จะสร้าง นิสัยนี้ให้รักการเรียนไปในวันข้างหน้าเด็กๆก็จะได้ ใฝ่เรียนในระดับที่สูงขึ้นทั้งนี้เพื่อจะได้มีวุฒิบัตรมีปริญญาบัตรเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต เป็นการสร้างขวัญกำลังใจครับวันนี้มีความยินดีแล้วก็ต้องขอ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครองรวมทั้งท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการบริหารศึกษาครูโรงเรียนวัดคูเดื่อทุกท่าน และก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานในวันนี้ครับ